ก็มีแฟนเขามาวันแรกเขาบอกว่าเขาเนี่ยจะเลี้ยงดูหนูหนึ่งหมื่นบาทแล้วตอนนั้นแม่เราไม่มีเงินนะเนาะให้เป็นเมียเขาซึ่งในคุกอะถ้าเราเป็นเมียกับใครสักคนหนึ่งแล้วเนี่ยจะเลิกไม่ได้ถ้าเลิกก็คือจะโดนสาป
ใครสาปคนในคุกสาป
คนในคุกจะสาปจะด่าว่าเราอีล่านให้เราเป็นแบบว่าลำบากใช้ชีวิตลำบากอยู่ในนั้นเลยเสื้อผ้าไม่ให้ใส่มันจะดึงเสื้อผ้าทุกอย่างที่ให้เราคืนออกหมดนั่นคือการสาปของที่ผู้ชายเขาสาปกระเทยในคุกที่นอกใจ
อ๋อ
ทีเนี้ยมันจะมีคนอื่นใหม่ได้ต่อเมื่อสมมติว่าหนูเป็นแฟนพี่ปันปันพี่ปันปันต้องออกไปก่อนหรือหนูออกไปก่อนถึงจะเริ่มชีวิตใหม่ได้หนูก็ยอมไปเป็นเมียเขาเสร็จแล้วเนี่ยมันไม่ให้หนูมันให้แค่ลำไยมาครึ่งโลแล้วหนูถามว่านี่คือสิ่งที่ทำกับฉันเหรอคือตอนนั้นเราในคุกเราคิดว่าการที่เรามีกับใครสักคนหนึ่งมันคือจะต้องเรื่องเงียบแต่มันกระจายข่าวหมดเลย
โอเคอ๋อถ้า อ้าว
เขารู้หมดแล้วเราไปเป็นเมียคนอื่นไม่ได้ก็ต้องจำใจ
ก็อยู่
ก็อยู่กับเขาจนออกมาเลยเพราะเขาคดีใหญ่เขาไม่ได้ออกมาเลย
นานไหม แต่สุขภาพจิตตอนนั้นเราเป็นยังไงบ้างตอนอยู่ข้างใน
คือสุขภาพจิตตอนนั้นหนูคิดว่าตัวเองต้องอยู่ให้ได้เว้ยแต่แค่เป็นห่วงอย่างเดียวคือเป็นห่วงพ่อแม่
อืมอืม
อะไรเงี้ยแล้วก็วางแผนว่าออกไปกูจะใช้หนี้อย่างไรดีวะเพราะว่าคงไม่ได้ติดคุกวันนี้คนแรกแล้วก็คงไม่ได้ออกจากคนสุดท้ายในคุกนึกออกปะเพราะเราก็รู้สึกว่าเราจะต้องออกไปเริ่มใหม่ได้ก็พยายามคิดว่าเออกูไม่ได้เป็นดาราเคปว่าเธอแล้วแหละจะใช้หนี้ยังไงก็คิดต่างๆนานาไป
อืม แต่พออยู่ในคุกข้างในเนี้ยเขาให้เราทำอะไรได้บ้างข้างในอะ
คือเขา
กินทำอาหารด้วยเหรอ
คือจริงๆอ่ะเขาไม่ให้เราทำอะไรเลยนะเว้ยแต่หนูว่าเป็นคนทำเองอย่างสมมติว่ากับข้าวเนี่ยถ้าคุณไม่มีเงินนะคุณต้องกินข้าวหลวงข้าวหลวงเนี่ยคือข้าว
ข้าวหลวงคือ
ข้าวหลวงคือข้าวที่ทางกรมราชทัณฑ์มาให้ก็เหมือนเราอยู่โรงเรียนโรงเรียนอะไรมาให้ก็ต้องก็ต้องกินแบบนั้นอันนี้ก็ไม่เอาพูดตรงๆมันก็ไม่อร่อย
อ่าโอเค ก็ต้องอืม
คนเราก็อยากกินของอร่อยถูกไหมแต่ถ้าใครมีเงินมีญาติหน่อยเนี่ยเขาก็จะมีการกดกับข้าวเราสามารถซื้อวันนี้แล้วเราก็จะได้พรุ่งนี้หรือว่าญาติเราจะฝากซื้อมาให้กับข้าวมันก็จะมีพวกพะโล้นู่นนี่นั่นคือเป็นอาหารดีๆหมดเลย
โอเค
ซึ่งก็ต้องมีเงินแต่ส่วนมากคนในคุกไม่ค่อยมีเงินเราก็เลยแบบ
เธอมีตำนานอยู่ในนั้นไหม
มีตำนานมาก
ตำนานว่า
หนูเป็นตัวแม่ในคุก
แต่ว่าเรามีเรามีผู้ชายนะในนั้นเรามีเรามีแฟนในนั้น
ใช่คือเราเรามีแฟนในนั้นซึ่งการที่กระเทยบางคนเนี่ยหรือเกือบทุกคนที่ไม่ใช่หนูเนี่ยเวลาคุณมีแฟนแล้วคุณนอกใจใช่ปะมันจะบังคับให้กระเทยเนี่ยมึงแก้ผ้าตรงนี้เลยนะตั้งแต่เราเข้าไปเนี่ยเราบอกว่าไม่แก้ฉันไม่ให้แก้มึงจะแก้ทำไมมึงไม่สิทธิ์ทำเองกูจะฟ้องเจ้าหน้าที่
อ่าในนั้นเราก็จะเป็นตัวแม่ของทุกๆคนในนั้น
ใช่ เราจะเป็นตัวแม่เลยพวกคนเข้ามาแรกๆเนี่ยจะไม่มีญาติไม่มีอะไรก่อนเลยก็จะมาอยู่กับเราพอเราเสร็จแล้วเนี่ยบางคนมีผัวก็ไปอยู่กับผัวไปอยู่บ้านผัวผัว
อ๋อ ไปอยู่บ้านคืออะไรไปอยู่ใน
คือมันจะเป็นอย่างนี้สถานที่โล่งๆ
ฝั่งของเขาเหรอ
เขาจะมีตัวพ่อแต่ละคน สมมติพี่มันเป็นตัวพ่ออยู่บ้านบางเขน
โอเค
หนูอยู่บ้านฝั่งธน
อืม
ก็ก็จะมีลูกน้องพ่อบ้านอะไรเงี้ยอยู่เป็นแก๊งๆอยู่ตามมุมหนึ่งอะนั่งอยู่โต๊ะหินตรงเนี้ยก็คือบ้านบ้านหนึ่งเป็นแก๊งใช่เอาพอมีเมียก็มีเมียอยู่ไปอยู่อีนั่นก็ต้องไปอยู่ที่นั่นไปทำอะไรแล้วแต่ซักผ้าอะไรให้เขาก็ตามสบายไปหรือว่าไปนั่งคุณนาย
ไป PrimeCast with ปันปันค่ะ